สวัสดีค่ะมากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่น้ำใสลูกชิ้นนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ มากินนะคะอร่อยอร่อยไปเลยไปด้วยกันนะนี่นะคะ อร่อยค่ะ เขาแถมอันนี้มาให้ด้วยเนี่ย กรอบๆเป็นแบบว่า เกี๊ยวกรอบ อร่อยกินคู่กับก๋วยเตี๋ยว อันนี้เป็นน้ำไม่ใช่ น้ำตกนะคะ ธรรมดา แต่เราใส่รสเผ็ดเผ็ดแซ่บๆไป อร่อยเลยค่ะ อร่อยมาก น้ำร้อนอุ่นๆอากาศเย็นแต่ว่าถ้าอยู่ในบ้านแล้วมันไม่เย็น ไม่เย็นนะคะมันร้อน มันร้อนนะคะ นี่จะเป็นหมูตุ๋นนะคะ น้ำอุ่นๆ แล้วโล่งคอเลย แค่กรุงเทพอากาศก็เย็นๆเฉยๆนะคะ ต่างจังหวัดหนาวเขาบอกหนาว แต่ก็ดูแลสุขภาพทุกคนนะคะ อร่อย นี่ค่ะติดยาวเลย ว่าจะไม่กินเผ็ดมันก็อดไม่ได้นะคะเวลา ก๋วยเตี๋ยวไม่ใส่เผ็ดแล้วมันกินไม่อย่างเหมือนส้มตำถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย ไม่แซ่บนะ ค่ะยาวอร่อยมาก จะมีไอ้นี่นะคะ กรอบเคี้ยวกรอบนี่ค่ะ เป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวมากกว่า มันหาง่าย เวลาออกข้างนอกปุ๊บข้าวแกงยังไม่มีให้นั่งก็มีใส่เป็นถุงก๋วยเตี๋ยวนี่ก็มีนะคะ ให้นั่งมีหลายอย่างจะกินเย็นตาโฟหรืออะไรนะคะ อร่อย นี่นะคะแล้วก็มีโหของกินตามมาหลายๆมีขนมปังส้ม ช่วงนี้ต้องบำรุงร่างกายกิน อร่อยค่ะ เดี๋ยวทานให้หมดเลยนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้มีความสุข นะคะดูแลสุขภาพของเราด้วยนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะไว้เจอกันนะคะคลิปต่อไปค่ะ